ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนที่ตามแนวทางของเรานะคะ แก้วมาอีกแล้วค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปของเราทุกคลิปเลยนะคะ ทุกคลิปเลยนะคะ วันนี้จะมาบอกสี่นอยนะคะสี่สาวน้องนอยนะคะสี่สาวน้องนอยกิจพี่ปกติ VIP นะคะกิจพี่ปกติ VIP นะคะ แต่มันจะมีอีกสามยิกย่อยนอยนะก็คือนอยสามัคคีนอยกาชาดแล้วก็นอยพัฒนา ถ้าสามนอยนั้นนะคะ เราลงในกลุ่มนะคะ ว่านานๆว่างๆเราถึงจะมาลงให้นะสำหรับสามนอยนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับสี่ลาวนะคะสี่ลาวนี่ลงให้ทุกวันเลยค่ะสำหรับสี่ลาวมีสามัคคี สามัคคี VIP ลาว VIP แล้วก็สตาร์ VIP อยู่ในกลุ่มนะคะ อันจะมาบอกสี่นอยนะคะ กิจพี่ปกติ VIP นั่นเองนะคะ วันนี้กิจพี่ปกติ VIP ของเรานะคะ วันนี้ไปวินเนี่ยจะมีอยู่ 6 ตัวเลยนะคะ วันนี้วิน 6 ตัวแต่เราจะเจาะให้แค่ 2 4 6 8 10อ่ะ10 คู่ ก็เยอะนะ10 คู่ วันนี้นะสี่นอยนะคะ ทั้งสี่นอยเมื่อวานนะที่สำคัญนะ VIP ละแตก 3 ตัวเลยนะคะ ทุกคนเมื่อวานถ้าใครตามแนวทางของเราเราจับให้ด้วยนะคะ 026 แตก 3 ตัวไปเลยนะคะสำหรับนอย VIP นะคะสำหรับเมื่อวานนะ วันนี้ไป 39 ค่ะ ไปฟัน 3 รอง 9 นะคะสำหรับนอยนะคะนอย 4 นอยนะคะ ฟันที่ 3 รองที่ 9 นะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 3 มี 9 นะคะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 3 มี 9 นะคะ แต่ว่าถ้าชอบจริงๆก็คือ 3 นะคะ รองก็คือ 9 นะคะสำหรับ 4 นอยนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 3 กับ 9 นะคะ ใครชอบก็ไปจับเองได้นะคะ ถ้าให้เราจับให้นะคะ ให้เราจับให้นะคะ ถ้าไปแค่ 3 กับ 9 นะคะ 32 36 39 92 95 98 ซื้อ 92 อย่าลืมซื้อ 62 นะคะ 32 36 39 92 95 98 นะคะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะ ขอให้มี 3 กับ 9 นะคะ เจาะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะแล้วก็มันจะมาเน้นให้นะคะ อันนี้คือวินเลยนะคะ วินนะ ตัววินก็จะเป็นตัววิน ตัววินก็ 394012 นะคะ 394012 394012 ถ้ามี 9 มี 2 จะต้องมี 26 คู่ไปด้วยนะคะ ซื้อ 92 ก็ต้องมี 26 นะคะ ทุกคน เดี๋ยวบ่ายๆเราก็จะมาลงใบสีขาวให้นะคะ แต่นี่เรามาบอกก่อนนะคะ ไป 3 กับ 9 วิน 6 ตัวนะคะ วิน 6 ตัวก็คือ 394012 394012 นะคะ อ่ะมาเจาะ 39 39 แล้วก็ 18 นะคะ 39 18 40 19 นะคะ 12 อย่าลืม 27 นะคะ 19 อย่าลืม 16 นะคะทุกคน กลับแค่นี้เอง ไม่ได้กลับให้กลับหมดนะ 12 เท่ากับ ถ้าซื้อ 12 ก็ต้องมี 27 นะคะทุกคน ถ้ามี 12 ก็มี 27 นะ 05 45 46 23 29 26 26 เป็น 29 29 เป็น 26 นะคะ มาจะทวนอีกรอบนึงนะคะ จะทวนอีกรอบนึงค่ะ ตัวเจาะนะ เจาะนะคะ เจาะ 39 18 40 19 12 05 45 46 23 26 แล้วก็เดี๋ยวต้องมี 29 ด้วยนะคะ เน้นมาเน้นให้ เน้นอยู่ 6 หางนะคะ เน้น 6 หางนะ เน้น 6 หางก็คือ เน้น 39 ตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ 39 18 12 อย่าลืม 27 ตัวเน้นนะ ตัวเน้นนะ 45 46 23 สำหรับตัวเน้นนะคะสำหรับตัวเน้นจะมีอยู่ 6 คู่กันมี 6 หางนะ มี 6 คู่เรียก 6 หางเหรอ 6 ตัว 6 6 อ่ะ 39 ที่เน้น เน้น 39 เน้น 18 เน้น 12 อย่าลืม 27 เน้น 45 เน้น 46 เน้น 23 นะคะสำหรับน้อยวันนี้ น้อยวันนี้เด่น 1 กับ 7 นะคะ เด่น 1 กับ 7 นะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ ถ้าใครตามแนวทางของเราจะรู้ว่าทุกวันอาทิตย์เราจะให้ 17 นะคะ ใครเล่นเด่นนะคะ เล่นเด่นนะ ฟังให้ดีนะคะ ฟังให้ดีนะคะ แยกกันนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ ถ้าใครชอบเด่นนะ ถ้าใครชอบเด่น เด่น 1 กับ 7 นะคะ 10 14 17 70 73 76 10 14 17 70 73 76 นะคะ 10 14 17 70 73 76 คือที่เราบอกคือถ้าใครชอบไปนะ ถ้าใครชอบไปนะ ถ้าใครชอบไปนะคะ ถ้าใครชอบไปตัวเด่น 1 กับ 7 ก็ 10 14 17 70 73 76 นะคะ แต่สำหรับของเราก็คือเราจะมาวนอีกรอบนะคะ วิน 6 ตัวก็คือ 394012 นะคะ 394012 ฟัน 3 ชอบที่ 3 กับ 9 นะคะ ลองคือ 9 ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 3 กับ 9 นะคะทุกคน เจาะ 39 18 40 19 12 05 45 46 43 26นะคะ แล้วก็ เน้นให้นะคะ เน้นก็คือมี6อยู่6ตัวนะคะ ก็คือ 39 18 45 46 23 แล้วก็ 12 อย่าลืม 27 นะทุกคน ซื้อ 19 อย่าลืม 16 ติดไว้สักนิดนึงก็ยังดีนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับน้อยของเรานะ ให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าใครไม่เข้าใจก็ฟังหลายๆรอบก็ได้นะคะ มันไม่เยอะแค่พูดวนๆเฉยๆนะทุกคน เอาจริงๆเผื่อทุกคนไม่เข้าใจนะคะ ถ้าใครชอบเด่นก็ไปเด่น เด่นก็เป็น 17 นั่นเองนะคะสำหรับเด่นนะ ใครไปเด่นก็ไป ใครไป3กับ9ก็ไป ใครไปวินก็ไป ใครไปเจาะก็ไป ใครไปเน้นก็ไปนะ ไปได้หลายแบบนะคะสำหรับแนวทางของเรานะคะ ชอบไปไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังจนจบนะคะทุกคนนะคะ ก็ถ้าว่างก็จะมาบอกประมาณนี้แหละ มาบอกก่อน แต่ก็ไปบ่ายก็จะลงใบสีขาวให้เหมือนเดิมนะคะ ที่เราเขียนให้นะคะ ทุกคนจะเข้าใจ แต่ว่าถ้าใครไปวันนี้ก็คือชอบ3กับ9นะคะ ชอบที่สุดก็คือ3รองลงมาคือ9ซื้ออะไรก็ได้ให้มี3กับ9นะคะ แนวทางก็จะมีเข้ามีหลุดแบบนี้แหละค่ะทุกคน แต่ว่าส่วนมากถ้าใครเป็นเคยตามแนวทางของเราก็คือก็มาได้อยู่นะคะ ทุกคน เมื่อวานก็8แบบ8 8 8มาเลยนะคะ8แบบนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในกลุ่มมันมีหุ้นวาง เช้าถึงเย็นเลยนะคะ ทุกคนถึงมืดเลยนะคะ ขาดแค่ไม่กี่หุ้นหรอที่เราไม่ได้วางนะคะ เพราะเราไม่สะดวกวางก็คือไม่ได้วางอินเดียกับสิงคโปร์ สิงคโปร์กับอินเดียก็ไม่ได้วาง แล้วก็3รัฐปกติเราก็ไม่ได้วางแค่นั้นเองนะขาดไป5หุ้นนอกจากนั้นที่เขาเล่นกันนะของเรามีหมดเลยนะคะ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็ทักเฟซไปเลยนะคะ แก้วจันทมีนะคะ ทุกคนประมาณนั้นเลยนะคะ เป็นเฟซส่วนตัวของเราเองนะคะ เราไม่มีไลน์ ID นะ ก็ทักเฟซได้เลยนะคะ ทักข้อความไปได้ ขอให้โชคดีค่ะ